สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับผมวันนี้วันที่ สิบสาม เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับสำหรับ สถานีคนเอาถ่านวันนี้จะพาพี่น้องนะครับ มา จุดไฟนะครับหน้าเตานะครับ หลังจากที่จ่าไหวได้ลงคลิปคนเอาถ่านนะครับสถานีคนเอาถ่านของทุ่งนาพาฝันนะครับ ไปหนึ่งคลิปนะครับถ้าจะ บันทึกให้จบเลยทีเดียวมันจะยาวนะครับจ่าไหวก็เลยนะครับ คลิปที่สองนี้ก็จะหลังจากที่จ่าไหวทำเสร็จนะครับ ได้ อันนี้เสร็จสับเรียบร้อยก็เลยจะพาพี่น้องมานะครับ มาจุดไฟหน้าเตานะครับพี่น้องเดี๋ยวไปดูกัน กับนี่นะครับวันนี้นะครับคลิปที่สองนะครับสำหรับผู้ผู้ที่ติดตามนะครับพี่น้องที่ติดตาม เอฟ ซี จ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับ มีทุกสิ่งสรรให้คุณเลือกหรือว่าทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินนะพี่น้อง วันนี้จะพามา จุด ไฟหน้าเตา เราไปลุ้นกันว่าจะไว้ทำนะครับ เตาถ่านแบบ ผสมผสานหรือเตาถ่านแบบ นะครับ ทำพิเศษนะครับหรือว่าดัดแปลงนะครับว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่หรือว่าจะได้ถ่าน กี่ลูกเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับเรามาลุ้นกันนะครับอุปกรณ์ที่จะจุดไฟหน้าเตาก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่กระโปะยางนะพี่น้องกระโปะยางบ้านผมนี่อู้เป็นเชื้อไฟได้ดีมากนี่ก็ไม้นี่ก็เป็นไม้ยางนะครับเนี่ย เน้นกิ่งไม้ยางที่มันหักโอ้ยติดไฟง่ายนะครับแล้วก็มีฟืนนะครับฟืนเล็กนี่ฟืนหน้าเตาแน่นอนครับตัวนี้ นะครับนี่ครับ วันนั้นคลิปที่แล้วจ่าไหวได้ทำวิธีนะครับจบไปแล้วถ้าใครได้ดูก็ถ้าใครไม่ได้ดูก็ไปดูย้อนหลังนะครับจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเผื่อเราจะไปแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับพี่น้องนะวันนี้จะ นำมาชวนพี่น้องมาดูนะครับเห็นนะครับ นี่นะพี่น้อง นี่ละ ตอนนี้ สามารถที่จะเอาน้ำส้มควันไม้ได้ด้วยนะครับผมนะ เป็นเตาถ่านดัดแปลงนะครับปกติจะไม่ค่อยเห็นนะครับจะไม่ค่อยเห็นนะครับเตาอบโบราณนะครับเอาน้ำส้มควันไม้ส่วนมากจะเป็น เตาผีนะครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะมา ติดกันเลยนะครับผมนะจะไว้ถ่ายทำคนเดียวก็จะลำบากหน่อยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวค่อยดูกันไปนะครับพี่น้องนะ เริ่มเลยครับผม นี่นะพี่น้อง เนี่ยเป็นนะครับ นะครับเป็น ไอ อันนี้อย่างดีนะครับพี่น้องเนาะเชื้อไฟอย่างดีนะครับกระโปะยางนะพี่น้องเอ้ยก็เก็บเอาแถวนี้แหละครับพี่น้อง เก็บเอาแถวนี้แหละครับเป็นกระโปะยาง เป็นตัวนำไฟอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยวิธีการ อย่าทิ้งนะครับถ้านะครับ นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นกระโปะยาง มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์นะครับ เป็นเชื้อไฟอย่างดีนะครับพี่น้องเด้อ อย่าทิ้งนะครับ ถ้าใครทำสวนยางกระปุกยางที่แตกแล้วก็นำมาเป็นเชื้อไฟนะครับโอ้ติดไฟได้อย่างดีนะครับพี่น้องง่ายเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ครับเดี๋ยววันนี้เรามานะครับถ้าเรามีเยอะเราก็ใช้เยอะไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวเปลือง นะครับใส่เข้าไป นะครับไม่แน่นอนครับง่ายติดง่ายนะครับ ง่ายนะครับพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมครับ ดีนะครับเนี่ยไม่แน่นอนครับไม่ยากไม่ยากไม่ยาก น้องเชื้อไฟอย่างนี้นะครับอย่าลืมกระโปะยางนะครับพี่น้องนะ นะเป็นเชื้อไฟอย่างดีพี่น้องนำไปใช้ประโยชน์นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับพี่น้องนะ ครับเริ่มนะครับไม่แน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ ติดไฟง่ายนะครับอย่าเอาทิ้งนะครับใครที่ทำสวนยางนะครับกระโปะยางนี่ครับโอ้โหเป็นเชื้อไฟนะครับ ง่ายนะครับจุดง่ายสบายนะครับพี่น้องนะ นี่นะครับง่ายมากง่ายมากนะครับ นะครับ ฟืนเราก็มีพี่น้อง มีฟืนใส่ลงไปพี่น้อง อ่ะ จุดไว้แล้วรอก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยเอาไปนะครับพี่น้องทำให้ติดก่อน ไม่ยากไม่ยาก ทุ่งนาพาฝันมีทุกสิ่งสรรให้คุณเลือกนะครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า จ่าไหว นะครับสถานีคนเอาถ่านนะครับทุ่งนาพาฝันจะเป็นอย่างไรนะครับพี่น้อง นะนะครับ ติดแน่นอนครับพี่น้องบรรยากาศนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องพอไหม้เสร็จแล้วก็จะขยับเข้าไปดันเข้าไปดันไปนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้จะไว้ก็คงจะไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับพี่น้องนะ คลิปนี้ก็ให้ดูแค่วิธีการจุดไฟแค่นั้นเองครับจุดไฟหน้าเตาแค่นั้นเองเดี๋ยวพอมันติดนะพี่น้องนะพอไฟติดนะพี่น้องตรงนี้ติดแล้วก็ขยับดันเข้าไปนะครับ ผลักเข้าไปเข้าไปแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับลมผ่านรับรองนะครับ มั่นใจว่าต้องติดแน่นอนครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเรื่อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมใครที่ เอฟ ซี จ่าไหวทุ่งนาพาฝันอย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามด้วยนะครับผม
ทุ่งนาพาฝัน สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ ผู้เกื้อกอ เศรษฐกิจพอเพียง แบ่งที่ดินทรัพย์สิน ทำกินอย่างพอเพียงบนพื้นฐาน ของทางสายกลาง สร้างฝันด้วยตัวเอง สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไปสู่ สุขยั่งยืน บนพื้นที่ทำกิน ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เสริมสร้างรายได้ ความสุขทางใจ จะสวัยคอยนำพา ใฝ่ศึกษา หาความรู้มุ่งสู่ เกษตรพอเพียง แหล่งเรียนรู้ชุมชน วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว บันทึกเรื่องราวจะสวัยให้จดจำ สิบกว่าปี รับใช้รั้วของชาติ เสียสละ อดทนคอยรักษา คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา แบกเป้ตลอดมา สองมืออย่างถือปืน มาถึงวันนี้ ที่ได้กลับสู่สามัญ ขอเดินตามฝัน เดินตามรอยพ่อ จะสานต่อ ไปให้ถึงฝัน
ถึงแม้ใครจะหาว่าผมบ้าก็ตาม กระผม จ่าสิบเอกไสวไกรศรี จะขอสืบสาน ตำนานเดินตามรอยพ่อ เศรษฐกิจพอเพียง จนกว่าชีวิต จะหาไม่ ครับ
สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไปสู่ สุขยั่งยืน บนพื้นที่ทำกิน ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เสริมสร้างรายได้ ความสุขทางใจ จะสวัยคอยนำพา